ความเมตตาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้คุณอยู่รอดในโลกที่โหดร้าย ผู้ป่วยบางคนไม่ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ และก็ไม่ใช่แพทย์ทุกคนที่จะมีจิตใจเมตตา เอมิลี่ ไดเออร์ หรือว่าชื่อเดิมของเธอ ลิเดีย โจนส์ เธอนั้นมีชีวิตที่ไม่ค่อยมั่นคงนัก ตัวเธอมักจะย้ายถิ่นฐานไปมาตลอด เพื่อหวังว่าจะเจอกับสถานที่ที่เรียกว่าบ้าน ความปรารถนานี้เป็นสิ่งที่ทำให้เธอสนใจอยากเป็นหมอ เพื่อที่ว่าเธอจะสามารถให้ความปลอดภัยแก่ผู้ป่วยของเธอได้ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เคยเรียนวิชาแพทย์มาก่อนก็ตาม แต่เธอก็ได้ใช้ปรัชญาส่วนตัวที่มีต่อวิชาชีพ ฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยของเธอมีความเป็นอยู่ที่ดี ลีเดียเปิดคลินิกลีเดียโจนส์ โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีกทั้งเธอยังไปอาสาช่วยผู้ป่วยที่โรงพยาบาลไวท์แซนส์อีกด้วย แต่เนื่องจากว่ามันเป็นคลินิกเอกชน จึงไม่สามารถทำกำไรได้มากนัก ลีเดียรู้สึกถึงความไม่มั่นคงของเธอที่เริ่มกลับมาอีกครั้ง และสุดท้าย เธอก็ตัดสินใจที่จะไม่สนศีลธรรม และออกโฆษณาว่า คลินิกแห่งนี้ให้บริการทางการแพทย์ส่วนตัวสำหรับผู้ป่วยหญิง ได้รับการยืนยัน2บัญชีของการบริการคลินิก พร้อมทั้งมีแพทย์มืออาชีพให้รับการรับรอง และนั่นเองก็ได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น สุนัขผู้หิวโหยได้ฉีกถุงขยะ ซึ่งด้านในนั้นมีร่างกายของหญิงสาวที่ทุกส่วนนั้นได้แยกออกจากกัน การเสียชีวิตของเธอนั้น ตำรวจได้ยืนยันแล้วว่าเกิดจากการทำแท้งอย่างผิดกฎหมาย ทำให้แม่และเด็กในท้องเสียชีวิตทั้งคู่ ซึ่งคนร้ายได้เปลี่ยนชื่อเป็น เอมิลี่ ไดเออร์ และได้หายตัวไปอย่างปริศนา